สวัสดีครับ มาพบกับร้านทรัพย์สุวรรณ์แบบพิมพ์เหล็กนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีประกอบแบบ รางน้ำนะครับ รางน้ำขนาด 40 คูณ 40 คูณ 100นะครับ ผมความยาว100 100นะครับ คือ 1 เมตรนั่นแหละนะครับ ว่า ในตัวของรางน้ำนี่ประกอบแบบไหน มีกี่ชิ้นนะครับ ใช้งานแบบไหนนะครับ จะมาแนะนำนะครับจะแนะนำตัวแรกก็คือว่าก่อนประกอบจะแนะนำทุกชิ้นก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบฝาปิดนะครับ ฝาปิดบนของรางน้ำนะครับ เนี่ยครับ ด้านนี้เราจะไว้ด้านบนตลอดนะครับ ผม หาพื้นที่เรียบ ทาน้ำมันก่อนเทนะครับ พอเทเสร็จก็สามารถยกขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอมันหมาดยกขึ้นได้เลยนะครับ จะมาแนะนำ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกความหนาของเนื้อปูนนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราแถมให้ไปนะครับ ผมทั้งหมดจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ แถมให้ไปนะครับ และส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นคิ้ว กดด้านบนนะครับ คิ้วกดด้านบนมีไปให้1ตัวนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้จะเป็นขารองนะครับ ขารอง งานทุกตัวทางร้านทรัพย์สุวรรณจะให้ไป2ขารองนะครับ2ขานะครับ คือ2แท่นนะครับ ผม เทเช้าบ่ายได้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นยูคลิปล็อกนะครับ ที่เราแถมให้ไปนะครับตัวนี้นะครับ ตามจำนวนนะครับ ความสูงของงานแล้วแต่เราจะให้ไปนะครับ ตัวนี้ที่เห็นกันถามกันมาบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เป็นเหล็กคัดนะครับ จะเป็นเหล็กคัดด้านในนะครับ เหล็กล็อกด้านใน ของเหล็กเสียบนะครับ ของเหล็กเสียบนะครับ เราจะ แนะนำอีกทีนึงว่าใส่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกด้านบนนะครับ ผมสำหรับของรางน้ำนะครับ เรามาดูกันว่า นี่เลยครับ ตัวนี้คือเหล็กเสียบนะครับ ที่เราให้ไปนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ <laughs> ว่าคืออะไรชิ้นเล็กของเขานี่คือเหล็กเสียบนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานชิ้นของด้านในนะครับ มีทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ด้านในนะครับ ผมมี2ชิ้นนะครับ นี่นะครับ วงในจะมี2ชิ้น3ชิ้นกับชิ้นเล็กนี่นะครับ ผม ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบนอกนะครับ แบบนอก จะทำให้เป็น2ชิ้นนะครับ เพื่อประกอบง่ายนะครับ ผม เราจะมาเริ่มประกอบนะครับ ผม เริ่มต้นจากแบบในก่อนเลยนะครับโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ จะประกอบ นะครับ ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นที่1นะครับ วางเข้าไป นะครับ ให้สังเกตนะครับเบอร์นี้จะอยู่ด้านบนตลอดนะครับ นี่นะครับ เบอร์จะอยู่ด้านบนของงานนะครับ ผม ทุกไซส์งานทุกชิ้นงานเบอร์จะมีเบอร์ควบคุมนะครับผมเบอร์อยู่ด้านบน วางด้านซ้ายวางด้านขวานะครับผมแล้วก็จะมีช่องเล็กๆอยู่นะครับเพื่อจะเอาเหล็กเสียบ เข้าไปนะครับเหล็กเสียบเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ก่อน หย่อนลงนะครับ หย่อนลงไปตรงนี้ก่อนนะครับให้สังเกตนะครับหย่อนลงไปปุ๊บผลักมาแล้วครับ ผลักเข้าไปปุ๊บเหล็กคัดโชว์เหล็กคัดหน่อย เหล็กคัดตัวนี้โชว์หน่อย ตัวนี้คือเหล็กคัดนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับจะคัดยังไงล็อกยังไงล็อก จะล็อกด้านในนะครับจะล็อกไว้อย่างนี้นะครับผมเห็นชัดเนาะ นี่นะครับ เบอร์หนึ่งด้านนี้ แล้วก็เบอร์หนึ่งตรงเหล็กเสียบแล้วก็เบอร์หนึ่งตรงด้านชิ้นนี้นะครับ นะครับจะมีอยู่3ด้านนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับผมในเมื่อล็อกตัวนั้นเสร็จปุ๊บ เหล็กกลมที่เราให้มาเนี่ย จะเป็นเหล็กกลมเพื่อล็อก ตัวนี้นะครับช่างลองล็อกดู นะครับ นี่นะครับ ครับผมล็อกง่ายมากนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ ดันลงให้สุดนะครับผมจะลงล็อกพอดีจะลงในฉากพอดีนะครับ จะลงในร่องฉากพอดีนะครับ อันนี้คือ จบสำหรับการประกอบแบบในนะครับเรามาดูต่อไปว่าจะประกอบแบบนอกแบบไหนนะครับ อันนั้นที่หลัง
บ่ไม่ต้องได้นะ
เอานี้มาประกอบนี่เลย แบบนอกจะวางเข้าเหลี่ยมมุมไปเลยนะครับงานจะเข้ามุมพอดีนะครับ ในด้านหนึ่งนะครับ ก็ให้ลูกค้าสังเกตเหมือนเดิมนะครับคือเบอร์จะอยู่ด้านบนนะครับผม แบบนอกเบอร์ก็จะอยู่เบอร์คู่นะครับ1คู่กับ1นะครับ ถ้าหงายผิดท่าก็ให้สลับใหม่ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวนี้ที่เราแถมให้ไปคือ U-clip นะครับ U-clip นะครับ ตัวล่างให้ตีขึ้นบนนะครับตีขึ้นบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวบนสุด ด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ เห็นนะครับ แยกเข้าไปนะครับตีแล้วตีขึ้นบนนะครับผม โอเคนะครับ ตีซ้ายตีขวาไว้แล้วนะครับให้ใส่ไล่จากด้านบนเลยนะครับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวบนก็จะตีลงล่างนะครับ ครับ นี่นะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ตีลงล่างนะครับแล้วก็ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผม เราจะมีให้ทั้งหมด8ตัวนะครับยูคลิป นี่ก็ตีขึ้นบนนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ตีลงล่างเหมือนเดิมครับผม จะสลับไปสลับมานะครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือประกอบนะครับประกอบ พอประกอบเสร็จนะครับแต่ลืมนะครับลืมบอกไปว่าทาน้ำมันก่อนนะครับก่อนประกอบนะครับทาน้ำมันเครื่องเรานะครับน้ำมันที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับถ่ายออกจากรถ มอเตอร์ไซค์ถ่ายออกจากรถยนต์นะครับผมใช้ได้นะครับน้ำมันดำเรานี่แหละครับ ก่อนที่จะเทนะครับให้ใส่ตัวล็อกไปก่อนนะครับ ใส่ตัวล็อกไปก่อนก่อนที่จะเทปูนลงไปนะครับ นะครับ ตัวล็อกตัวนี้จะเป็นตัวล็อกความหนาของเนื้อปูนนะครับให้ความหนาของเนื้อปูนนี่เท่ากันนะครับ บังคับนะครับบังคับ มันจะมีทั้งหมด3ด้านนะครับ นะครับ เห็นชัดนะครับเห็นชัดนะครับ ใส่ระหว่างกลางนะครับระหว่างกลาง งานก็จะ ความหนาจะเท่ากันนะครับโดยเฉลี่ยนะครับผม พอเทได้สักระยะหนึ่งปูนได้เต็มตรงนี้แล้วนะครับพอปูนเต็มถอดออกนะครับ ถอดออกถอดออกได้เลยพอปูนขึ้นเต็มถอดออกได้เลย แล้วก็จะมีคิ้วกดบนด้านบนนะครับมากดลงนะครับผม คว่ำ นะครับ พอใส่คิ้วกดลงไปนะครับกดลงไปเสร็จปุ๊บเทปูนให้เสมอตรงนี้นะครับเสมอตรงที่มือผมอยู่นะครับแล้วก็ปาดให้เรียบนะครับ ปาดให้เรียบ พอปูนหมาดๆก็ยกออกได้เลยนะครับ พอปูนหมาดๆก็คือยกออกได้เลย นะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็แกะนะครับปล่อยให้แห้งทิ้งไว้ประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงก็คือเริ่มแกะจากด้านใน แล้วก็มาประกอบใส่ขารองตัวนี้ แล้วก็เทปูนอีกนะครับทำวนไปวนมาอย่างนี้นะครับ การใช้งานก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับรางน้ำนะครับ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จากทางร้านทรัพย์สุวรรณ หรือว่า ท่านใดที่ข้องใจอยาก คาใจมันประกอบยังไงอะไรยังไงใช้งานแบบไหนหรือว่าอยากได้แบบไปใช้งานนะครับให้ติดต่อมาได้ที่ 0932967564 นะครับร้านทรัพย์สุวรรณแบบพิมพ์เหล็กนะครับสาขา2จังหวัดสุรินทร์นะครับผม มีแบบพิมพ์ทุกชนิดนะครับ เราผลิต และเทด้วยนะครับผลิตจำหน่ายแบบพิมพ์เหล็กทุกชนิดนะครับเทมือนะครับผม ก็ หรือจะมีอีกช่องทางหนึ่งติดต่อทาง Marketplace นะครับ หรือว่าทาง เฟซนะครับผม ทาง YouTube นะครับ YouTube ของทรัพย์สุวรรณ Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เข้าไปดูมีมากมายหลายอย่างให้ท่านเลือกชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบการแสดงสดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ